อะไรก็ตามที่เราทำให้มันง่ายและสนุก เราจะทำมันได้อย่างต่อเนื่อง เราจะไปต่อกับมันได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องพยายาม ต้องอดทน หรือต้องฝืนใจแต่อย่างใด หลายครั้งที่ฉันทำอะไรก็ตาม ตามกระแสของสังคมหรือตามคนอื่นที่เขาทำกันโดยทั่วไป แต่เมื่อเราทำแล้วกลับไม่รู้สึกว่ามันง่ายหรือสนุกเลย สิ่งนั้นๆมันมักจะไม่ได้ให้ผลที่ดีกับชีวิตของฉันสักเท่าไหร่ แต่เมื่อฉันเปลี่ยนมาใช้วิธีการในแบบของตัวเองที่ทำให้มันง่ายขึ้น ที่ทำให้มันสนุกขึ้น มันกลับได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด แสดงว่าอะไรก็ตามที่เราทำให้มันง่าย ทำให้มันสนุก เราจะทำสิ่งนั้นๆได้อย่างต่อเนื่อง เราจะมีพลังในการลงมือทำมันต่อไป และในที่สุดผลลัพธ์จึงจะเกิดขึ้นจากความต่อเนื่องในการลงมือทำของเรานั่นเองค่ะ